เอ่อเริ่มแรกที่จริงแล้วในส่วนของจังหวัดกระบี่นะครับ
ค่ะ
มันมีนิทานปรัมปรานะครับ
ค่ะ
วันหนึ่ง ผมนั่งทำงานอยู่
ค่ะ
นะครับ ตอนนั้นประมาณสักบ่ายสองโมงเสร็จๆนะครับ นั่งเซ็นงาน มันเซ็นไม่ได้ เซ็นยังไงเซ็นงานยังไงปากกาก็ตกจากมือ
ค่ะ
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง มาที่อบจแล้วก็เข้าทรงพญานาค
อืม
ผมก็เด็กก็มาบอกว่ามีพญานาคมาเข้าทรง ผมก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเชิญมาที่ห้องผมได้ไหมท่านช่วยดูที่ว่าเป็นยังไงบ้าง ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะช่วยช่วยมึงเอง
ความศักดิ์สิทธิ์ของทวดนาค
อืม อืม
หลังจากนั้นก็เลยมีการมาทำศาลให้ท่าน
อา เมื่อก่อนเขาบอกว่าอยู่แถวนู้นน่ะอยู่มุมนู้นเป็นศาลเล็ก
ใช่ค่ะ
ๆ อยู่ริมถนนเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันมาทำศาลค่ะ
ทำศาลให้ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หลังจากนั้นเนี่ยมีคนได้รับพรหรือว่าได้รับความสำเร็จจากทวดนาคมากมาย
อืม อืม
จนได้มีการสร้าง
อืม อืม
ให้อย่างสวยงามเลยค่ะ
สร้างเป็นศาลสวยงาม
เป็นศาลาแบบให้สวยงามเลย
ซึ่ง ซึ่งศาลแรกนี่ก็มาพร้อมกับสำนักสงฆ์ที่นี่ด้วยเมื่อก่อนยังไม่เป็น่วัดนะคะ
ใช
เป็นสำนักสงฆ์